สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้ก็ จะพามาดูวิธีการปลูกผักแว่นอีก เราจะรื้อแปลงเก่านะครับ เพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ ลงแปลงเดิมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไป เตรียมแปลงนะครับ เดี๋ยวทุกคนได้ดูกันนะครับผม ครับก็ แปลงนี้มัน แก่แล้วนะครับ มันจะไม่ออกยอดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการขยายพันธุ์นะครับ โดยการ เลือกเอาต้นที่มันสีเขียวๆนะครับ อันนี้เขาจะแตกยอดดีนะครับ จะแตกจะแตกยอดเร็ว แต่ถ้าต้นที่มันแก่ๆใบที่มันเหลืองๆ อันนั้นคือเขาจะไม่ค่อยแตกยอดแล้วนะครับ การเตรียมแปลงเราก็เริ่มจากการไถเลยนะครับ ก็นี่แหละครับรถไถเล็กนี่แหละครับ ที่เราใช้ไถนา ก็ไถกลบไปเลยนะครับ ทั้งหญ้าทั้งผักแว่นอันเดิมนะครับ จะได้เป็นปุ๋ยให้เขาด้วย ผมใช้หัวหมูนะครับในการไถเบิกหน้าดิน มันจะเบิกหน้าดินดีกว่าที่เป็นผานสองอันนะครับ เสร็จจากไถแล้วก็มาทำการคลาดนะครับ คลาดประมาณสามรอบนะครับ สามถึงสี่ รอบเพื่อให้ ดินของเรานั้นเสมอนะครับ จากนั้นก็ นำผักแว่นที่เราเตรียมไว้นะครับ โยนลงไปปลูกเลยครับผม โยนแบบนี้แหละครับ ดูมันกอเล็กไปก็ เพิ่มนิดนึงครับผม แล้วก็ตามด้วยกดรากให้เขาจมลงไปในน้ำนะครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งกอ กอต่อไปก็ ให้ห่างกันประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่ง เมตร แปดสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ กะระยะนะครับ ถ้าเราจะเก็บบ่อยเก็บทุกวันเราก็ไม่ต้องห่างมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บไม่ทันเราทำเยอะก็ควรประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ นะครับ เริ่มเลยครับ โยนอย่างเงี้ยแหละครับ เขาจะ มีรากงอกออกมาเองนะครับ โดยที่ เราไม่ต้องไป ทำอะไรมากเลยครับ แค่ โยนลงไปอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วครับผม ไม่นานครับ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ พื้นที่ประมาณ สิบ เมตรคูณสิบ เมตรนะครับ อันนี้เราก็จะได้ผักแว่น อีกประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเราก็จะมียอดผักแว่นไว้ขายแล้วนะครับ ก็ ทำง่ายๆนะครับ เหลือแค่ขั้นตอนการใส่ปุ๋ย อีกสัก วันสองวันเราก็ใส่ปุ๋ยได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ